สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสัมภาษณ์น้องออมกันหน่อยนะคะที่เมื่อวานทำไปบอกว่าน้องออมได้ขึ้นปกนิตยสารบาซ่านะคะรวมทั้งหมดใน Southeast Asia นี่น่าจะสี่ประเทศที่เป็นแบบขึ้นปกจริงๆนะ แล้วก็ยังมีแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร ออนไลน์ป่ะ แบบว่าดิจิตอลอะ ที่ฮ่องกงอีกหนึ่งนะ สรุปกี่ปกอะเอ เออ นั่นสิ เดี๋ยวดูก่อนนะ มันหลายปกเนาะ ดูแล้วเนี่ย แบบ ไหนๆๆๆนะ มีคนสรุปมาแป๊บหนึ่งนะ ตกลงได้ขึ้นหลายปกใน Southeast นะ ก็ต้องปรบมือให้น้องด้วยนะ เออ เดี๋ยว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  นี่เขาบอกว่าสรุป เดี๋ยวนะ ฮ่องกงอ่ะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ฮ่องกงจะลงเป็นสามปก แต่เป็นแบบดิจิตอลออกในเดือนกุมภาพันธ์ เอเห็นน่าจะเป็นเดือน เอ่อ วันที่เก้า ก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วมันมีบทสัมภาษณ์น้องด้วยนะคะ ที่เดี๋ยวเอจะมา เอ่อ เล่าให้ทุกคนฟังว่าน้องออมนะใส่ชุดอะไรของ Dior โปรโมท Dior ยังไง แล้วก็สัมภาษณ์อะไรกับน้องออมบ้างในฮ่องกงนะคะ ส่วนปกของประเทศไทยมีสามปก อันนี้จะเป็นแบบปกจริงๆอะนะ อันนี้ประจำเดือนแจนเลย คือเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบหก ไต้หวันเอาไปสองปกนะคะ ก็เป็นเดือนแจนเหมือนกัน มาเลเซียหนึ่งปก มาเลเซียทำไมเขาเขียนว่าเป็นมกรากับกุมภาไม่รู้นะ อืม แล้วก็ล่าสุดก็คืออินโดนีเซียสองปกนะคะ เป็นฉบับกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก เหมือนกัน เอคิดว่า คิดว่าอะไร ก็เห็นแต่ละคนบอกว่า โอ้โห ปกบาซ่านี้คือแบบว่าเกลี้ยงแผง เกลี้ยงแผงใช่ป่ะ เออ เขาก็เลยแบบว่าเนี่ยค่อยๆไปแต่ละประเทศแน่เลย ทั้งหมดกี่ปกแล้วน่ะ สาม ห้า หก แปด ทั้งหมดมีแปดปกกับสี่เล่ม สี่ประเทศนะคะ แปดปก สี่เล่ม สี่ประเทศ บางประเทศสามหน้าปก อย่างของไทยเราอะสาม ไต้หวันสอง อินโดสอง มาเลหนึ่งนะคะ ส่วนฮ่องกงก็สามปกแต่เป็นแบบดิจิตอล เออ ปรบมือสิจ๊ะ หลายคนบอกว่าไปช่วยกันเพิ่ม engagement ให้น้องหน่อย โดยเฉพาะของทางฮ่องกง เพราะฮ่องกงเขาออกมาเป็นแบบดิจิตอลใช่ป่ะ อ่ะ ยังไงยังไงเราก็เข้าไปหน่อยซิ ไหนไปให้ค่า engagement หน่อยซินะคะ นี่เข้าไปอยู่สักสามนาทีอะไรก็ได้นะ อยู่ค้างตรงหน้าน้องออมนี่แหละ นะคะ ใครอยากนะจะไปช่วยเพิ่ม engagement ให้น้องก็เข้าไป harper bazaar dot com dot h k น่ะ แล้วเขียนหาว่าน้องออมอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะเจอนะ อ่า มันก็เป็นนะถ่ายแบบออกมา เท่าที่เอดูน่ะ คุณมองไกลเลยนะ มองไกลอะไรเอ เอดูทีมงานที่ถ่ายให้น้องน่ะเป็นคนไทยนะคุณ แต่ว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร ธีมอะไรใดๆต่างๆน่ะ อาจจะเป็นของเมืองนอกเขาไกด์มา แต่ว่าทีมงานอะไรใช้คนไทยนะคุณ ก็คือถ่ายที่ไทยนี่แหละ น้องออมไม่ได้บินไปถ่ายที่ไหน เห็นมาสร้างงานสร้างอาชีพมากเลย ไหนดูทีมงานซิ ถ่ายภาพคุณวรุณเกียรติศิลป์ เห็นไหม คนไทยแล้วหนึ่ง สไตล์พัชรนันท์ จิตวรจินดา เกสโมเดล ก็คือน้องออมนั่นแหละนะคะ ผู้ช่วยช่างภาพพร้อมพงษ์เดชพล พงธรบัวอิ่ม ราชภูมิแย้มเนตร ธัญวัฒน์แซ่เตียว ผู้ช่วยสไตลิสต์จุนจิราวังอก มูชาลินจิตวรจินดา วลัยลักษณ์ วงแมน ช่างแต่งหน้าสุรปรี ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ สุรปรีอชิรกุล ใช่ไหม ช่าง ช่างแต่งหน้าประจำตัวน้องออม ช่างทำผมสันติพงษ์ขวัญเสง prop stylist สิทธิชัยพลิกปลง ธงชัยตะติด พิเชษชัยก้าวสมหมาย นวนพสุวรรณวาสี ข้อความนัดกฤตตา เกส เกสรมาศมณี ขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ เห็นไหม ทีมงานกี่ชีวิตแล้วล่ะ เป็นสิบอะนะ เป็นสิบอะ ใช้คนไทย เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วทำไมเราจะไม่ช่วยกันแบบว่า ใช่ไหม สร้าง engagement ให้กับดาราศิลปินชาวไทยเราล่ะคะ ไม่ใช่แค่น้องหลิงน้องออมนะ คุณชอบคู่ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่ขอให้เป็นศิลปินชาวไทยน่ะ มันสร้างงานสร้างอาชีพมากเลยน่ะ เออ นะ อ่ะ มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย แต่ว่าอันนี้เอาไปออกที่อย่างที่เอบอกนะ ไปออกในฉบับดิจิทัลของฮ่องกงเขา อันนี้ของน้องออมอยู่ในหมวดชีวิตคนดัง เซเลบ นะคะ ก้าวเดินสู่ความฝัน ออมกรณ์นภัส ถ่ายทอดคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิทับฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก นะ ของ Dior ได้อย่างลงตัว เปล่งประกายความงดงามอันเป็นเอกลักษณ์ เออ นะคะ อันนี้ก็คือเขียนไว้นะ ในดิจิทัลของทาง Harper Bazaar ฮ่องกง เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่ะ เขาเขียนว่าไงไหนมาดูกัน คุณโจนาธาน แอนเดอร์สัน ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Dior ได้พลิกโฉมมรดกของแบรนด์ด้วยวิสัยทัศน์ที่สดใส และเปลี่ยนไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก สร้างสรรค์คอลเลกชัน Dior ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง คอลเลกชันนี้แสดงให้เห็นถึงมาตรฐานแฟชั่นใหม่ ที่ช่วยให้ผู้หญิงยุคใหม่ สามารถก้าวผ่านช่วงต่างๆของชีวิตได้อย่างง่ายดาย นักแสดงสาวชาวไทยออมกรณ์นภัส เศรษฐรัตนพงศ์ แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญ ความเชื่อมั่นของดาวรุ่ง ที่เติบโตเป็นไอคอนแฟชั่นระดับโลก โอบรับการเปลี่ยนแปลงมากมายในชีวิต ระหว่างการเดินทางเพื่อไล่ตามความฝัน การถ่ายทอดคอลเลกชัน Dior ฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก ของเธอ เพิ่มสัมผัสที่คาดไม่ถึง และน่ารื่นรมให้กับเส้นทางชีวิตของเธออย่างไม่ต้องสงสัย อ่า นะคะ อันหนึ่งใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามน้องออมน่ะ น้องหลิงน้องออมน่ะ คือคุณโจนาธานแอนเดอร์สันน่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ของ Dior น่ะ คือเพิ่งจะมา เอ่อ ออกแบบนะคะ แฟชั่นให้กับเครื่องแต่งกายผู้หญิงน่ะ ก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนเนี่ย เร็วๆนี้เองนะ ก่อนหน้านั้นคุณโจนาธานออกแบบเครื่องแต่งกายให้แต่กับบุรุษผู้ชายเท่านั้น เพิ่งจะมาครั้งนี้แหละนะคะ แล้วน้องหลิงน้องออมก็ได้ใส่เลยนะ เพิ่งจะมาออกของผู้หญิง ปกติคุณโจนาธานจะออกให้เฉพาะเครื่องแต่งกายผู้ชายเด้อ แล้วของแกจะกุ๊กกิ๊กน่ารักนะ เออ แนวของคุณโจนาธานจะกุ๊กกิ๊กนะ เขาบอกเสื้อจาก Dior กระโปรงยาวปักลายรองเท้าส้นสูงประดับดอกไม้และกระเป๋าถือ Lady Dior บนรันเวย์ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความฝันในที่สุดก็กลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ ออมกรณ์นภัส เศรษฐรัตนพงศ์ ผู้ปรากฏตัวบนปกดิจิทัลของ Harper's Bazaar ฮ่องกงฉบับนี้ ไม่เพียงแต่เป็น brand ambassador ของ Dior เท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ที่จะแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นด้วย บทสัมภาษณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นการย้อนมองความสำเร็จของน้องออมเท่านั้น แต่ยังเป็นการสำรวจความรู้สึกภายในของน้องออมตลอดช่วงแห่งการเติบโตอีกด้วย อืม เขียนดีค่ะ ไหนมาดูนะ เนี่ย เขาบอกชุดจาก Dior ประกอบด้วยเสื้อกระโปรงและกระเป๋าโบประดับลูกปัด เมื่อก้าวเข้าสู่ปีใหม่นักแสดงสาวชาวไทยออมกรณ์นภัสมีความคาดหวังเรียบง่ายต่ออนาคตคือ การเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินไปกับความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต และเริ่มออกกำลังกายเพื่อให้ชีวิตมีสุขภาพที่ดีขึ้น ในบทสัมภาษณ์นี้ออมได้สะท้อนถึงการทำงานและการเติบโตของน้องออมในปีที่ผ่านมา น้องออมอธิบายว่าตัวเองค่อยๆเรียนรู้ที่จะชะลอชีวิตลง เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนรอบข้าง และไม่มุ่งเน้นแต่ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป อืม ก็คือน้องออมบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือจะค่อยๆ ก็คือทำให้ชีวิตอะช้าลงนะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตร่วมกับคนรอบข้าง ไม่ได้มุ่งเน้นแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวเสมอไป คือแต่ก่อนน่ะจะไปให้ถึง ไปให้ถึงเป้าหมาย แต่ในตอนนี้ก็คือเรียนรู้ที่จะมองรอบข้างระหว่างเส้นทางการเดินก็น่ารื่นรมไม่แพ้กัน เออ นะ อันนี้คือความคิดของน้องออมนะคะ ปลายปีที่แล้วน้องออมได้ไปชมแฟชั่นโชว์ Dior คอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน สองพันยี่สิบหก บรรยากาศผู้คนมากมาย และเสื้อผ้าสวยงามที่จัดแสดงยังคงสร้างความประทับใจให้กับน้องออมอย่างไม่รู้ลืม สิ่งที่ทำให้น้องออมมีความสุขที่สุดก็คือการได้สวมรองเท้าส้นสูง รูปดอกไม้ที่น้องออมอยากลองมาโดยตลอด น้องออมบอกว่า ออมตื่นเต้นเสมอที่จะไปชมแฟชั่นโชว์ค่ะ เพราะออมจะได้เห็นดีไซน์ใหม่ๆมากมาย หลายๆลุคในฤดูกาลนี้ใกล้เคียงกับตัวออมในตอนนี้มากๆ นั่นก็คือมั่นใจ ขี้เล่น และสวมใส่สบายค่ะ น้องออมบอกว่าเชื่อว่าดีไซน์เหล่านี้ไม่ได้มีไว้สำหรับเวทีการแสดงอีกต่อไป แต่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง โดยมีทั้งความสบายสบายสไตล์ฝรั่งเศส และความรู้สึกที่เบาๆสบายๆ อืม อ่า อ่า นะคะ ก็จริงนะ ถามว่าจริงไหมก็จริงนะ เออ แล้วก็เป็นรองเท้าอะไรที่น้องออมชอบใส่ตอนนี้น้องออมก็มาใส่ละ เออ แต่ชุดมันก็ไม่ได้แบบ เหมือนแบบ เอ้ย มันใส่ได้แค่เฉพาะรันเวย์หรือออกงานนะ เออ มันใส่ในชีวิตจริงได้นะ อืม เมื่อพูดถึงการเริ่มต้นปีใหม่ น้องออมมีความเข้าใจบทบาทของตัวเองในฐานะนักแสดงชัดเจนขึ้น น้องออมเชื่อว่างานนี้ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเธอเอง แต่ยังเพื่อมอบอารมณ์เชิงบวกให้กับผู้ชม และแฟนๆที่ให้การสนับสนุนน้องออมด้วย น้องออมบอกว่า ออมหวังนะคะ หวังว่าออมจะสามารถนำความสุขมาให้กับคนอื่นได้ แม้จะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยก็ตามค่ะ อืม นะ อันนี้บอกว่าส่วนคำอวยพรปีใหม่ของน้องออมนั้น น้องออมหัวเราะ และบอกว่ามันก็ยังคงเป็นนะเรื่องเดิมๆที่น้องออมเจอก็คือการออกกำลังกาย น้องออมบอกว่า ฉันเคยพยายามจะทำมาก่อนนะคะ ก็คือน้องออมบอกเคยพยายามที่จะออกกำลังกายมาก่อน แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง ดังนั้นนะ ถ้าใครยังไม่ได้เริ่มต้น ก็อย่ากกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะว่าออมเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน อืม น้องออมบอกว่าวางแผนที่จะเริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก พร้อมกับปรับปรุงพฤติกรรมในชีวิตประจำวันเช่น เข้านอนให้เร็วขึ้น เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ตอนนี้ออมเริ่มใส่ใจเรื่องอาหารการกินแล้วค่ะ เหลือแค่เรื่องการนอนหลับที่ออมยังต้องปรับปรุงอยู่ อืม กินดีแล้วค่ะ เหลือแต่นอนนะคะ ยังนอนดึกอยู่ อืม น้องออมยังหวังว่าจะได้ลองบทบาทและโปรเจกต์ใหม่ๆในอนาคตอีกด้วย ถ้าออมมีโอกาสได้ทำหนังหรือมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์งานเพลง ออมก็อยากลองดูค่ะ สิ่งที่น้องออมตั้งตารอเป็นพิเศษในตอนนี้ก็คือ ซีรีส์โทรทัศน์ที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง In Love Forever เอ่อ เปลี่ยนชื่อนี้แล้วนะ ซึ่งน้องออมจะได้ร่วมงานกับควงหลิงหลิงอีกครั้ง นอกจากนี้เนื่องจากบทบาทนี้มีการอ้างอิงมาจากตัวน้องออมเองด้วย น้องออมจึงอธิบายว่าเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายและไม่เหมือนใคร อืม นะคะ อันนี้บอกว่าเมื่อมองย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมา น้องออมไม่เพียงแต่มีส่วนร่วมในเรื่องของกิจกรรมและสื่อต่างๆของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังค่อยๆก้าวไปสู่เวทีระดับนานาชาติอีกด้วย น้องออมเชื่อว่าบทเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือการได้เรียนรู้ การฝึกฝนความอดทน และการหาความสมดุลในงานที่มีความกดดันสูง การทำงานเป็นเวลานานมันเหนื่อยมากค่ะ และทำให้ได้รับผลกระทบทางอารมณ์ได้ง่าย แต่ตอนนี้ออมได้เรียนรู้ที่จะชะลอตัวเองลง แล้วก็รักษาความมั่นคงเอาไว้ เพื่อที่น้องออมจะได้ก้าวไปให้ได้ไกลมากกว่านี้ค่ะ อืม ก็คือต้องแบบรักษาอารมณ์ให้ได้น่ะ ต้องหาความสมดุลน่ะ ก็คืองานน้องออมน่ะ มันเป็นงานที่มีความกดดันสูง ก็ต้องหาทาง balance ให้ได้ด้วยดีเนาะ เออ ไม่งั้นเนี่ยน้องออมบอกมันจะมีผลกระทบทางอารมณ์ได้ง่าย แล้วยิ่งการเป็นดาราศิลปินน่ะ มัน มันง่ายที่จะ sensitive คุณเข้าใจป่ะ เห็นหลายคนเป็นนะ ดาราศิลปินน่ะ เพราะเขาเดี๋ยวต้องฉากนี้ร้องไห้ อีกฉากนึงต้องหัวเราะแล้วอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์มันจะสวิงง่าย เรื่องอะไรมานิดนึงเขาก็ใช่ไหม sensitive sensitive น่ะ ก็เลยหาทาง balance อยู่ ต้อง balance ให้ดีนะ เออ อันนี้บอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องออมมีความสุขเป็นพิเศษก็คือการได้เป็น brand ambassador ให้กับ Dior อย่างเป็นทางการ จริงๆแล้วอ่ะออมรู้เรื่องนี้มาสักพักแล้วค่ะ แต่ออมไม่สามารถประกาศต่อสาธารณะได้ เมื่อน้อง เมื่อตัวออมเองอ่ะประกาศได้ในที่สุดออมก็มีความสุขมากเลยค่ะ น้องออมยังกล่าวว่าสิ่งที่แสดงถึงตัวตนของเธอได้ดีที่สุดก็คือ กระเป๋าถือ Lady Dior ที่ประดับด้วยลายใบโคลเวอร์และแมลงเต่าทองจ้า เออ นะ บอกมองจากระยะไกลนะคะ มันดูเหมือนกระเป๋าถือสีเขียวธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่พอมองใกล้ๆนะ จะพบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากมาย ออมชอบดีไซน์แบบนี้จริงๆค่ะ ที่ต้องใช้การสังเกตอย่างละเอียด และการชื่นชมไปอย่างช้าๆ น้องออมยิ้มและกล่าวว่า ตัวเองหวังว่าจะมีโอกาสได้สะสมสไตล์ที่แตกต่างกันมากขึ้นในอนาคต ในฐานะที่ออมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Dior ออมก็หวังว่าจะสื่อถึงความรู้สึกที่รีแลกซ์ สนุกสนาน และก็สดชื่นนะคะ ออมหวังว่าเมื่อทุกคนเดินเข้ามาในร้าน นะ ทุกคนจะสามารถลองสไตล์ต่างๆได้อย่างอิสระ เพลิดเพลินไปกับแฟชั่น และเป็นตัวตนที่แท้จริงที่สุดของตัวคุณเองค่ะ นั่น จบนะคะ เป็นไงคะ เออ ลูกสาว ลูกสาวก้าวเข้าไปสู่ อินเตอร์ global อย่างสมบูรณ์นะคะ ฮ่องกงเขาเป็นดินแดนแห่งแฟชั่นอยู่แล้วค่ะ ในระดับเอเชียเลยแหละ เนาะ เออ ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะคะ ที่น้องออมไปได้ขึ้นปกนิตยสารฉบับดิจิทัลของบาซ่าฮ่องกงนะ แล้วก็ขึ้นปกทั้งหมด แปด ปกด้วยกันกับนิตยสารในเครือบาซ่านี่แหละ ไม่ใช่ในเครือบาซ่า นิตยสารบาซ่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ย้ำไทย มาเล อินโด นะ มีที่ไหนอีก เอ๊ะ เราไต้หวันไปไหนอะ เออ เมื่อกี้เขาไม่ได้ เออ ไต้หวันด้วย ไต้หวันด้วย ไทย ไต้หวัน มาเล อินโด เนาะ อืม ไม่ธรรมดาค่ะ เปิดปีมาก็อย่างนี้เลยล่ะครับ ท่านผู้ชม โอเค ใครว่างไปให้ engagement น้องใน Harper Bazaar ฮ่องกงได้นะคะ บทสัมภาษณ์เพิ่งออกมาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองนะ จะได้เป็นการเพิ่มยอด engagement ให้ทางน้องออมด้วยเนาะ อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้เนาะรู้บทสัมภาษณ์ของน้องออมว่าน้องออมให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อต่างชาติมาก แต่ที่เอชี้ให้เห็นนะก็คือ ผลักไปเถอะค่ะ ผลักอะไร ดันไปเถอะค่ะ ดันอะไร ผลักดันลูกสาวไปเถอะค่ะ นะคะ ศิลปินชาวไทยทุกคนนะสมควรได้รับการผลักดันโดยนะ เบสอะพื้นฐานต้องเป็นคนไทยน่ะ คนไทยไม่ผลักดันแล้วคนชาติไหนจะผลักดัน อืม ใช่ไหม เออ นะ เพราะว่ามันสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยและทีมงานเยอะแยะมากมายเลย ที่เอบอกชื่อทีมงานไปน่ะ คนไทยล้วนๆ นะคะ เพราะว่าเอเชื่อว่าบาซ่าไทยแลนด์ก็มี Dior Thailand ก็มีเขาก็ทำงานกัน ก็คือเป็นโต้โผหลักนั่นแหละ ก็ใช้ทีมงานคนไทยเห็นไหม ถ้า ถ้าสมมตินะไม่มีน้องออม ไปตกกับศิลปินคนประเทศอื่นน่ะ เขาก็ต้องใช้ local team ของประเทศนั้นๆน่ะ ใช่ไหม เออ นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องออมด้วยได้ขึ้นหน้าปกหรูเลิศอลังการค่ะ หวังว่าก้าวถัดไปจะได้ไปขึ้นปกระดับ global เนาะ ออกนอกเอเชียอะไรอย่างเงี้ย ก็นะ อ่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะจ๊ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ